อีกนิดนึงบล็อกมาคุณผู้ชมครับ เท่าไหร่โอ้โห27,000คุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับโฮโฮโฮ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Santa Wonderland กับพี่หมูหยองคนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในธีมคริสต์มาสนิดนึงครับคุณผู้ชมครับสำหรับเกมนี้ครับคุณผู้ชมครับ มันจะออกแนวกึ่งกึ่ง Mega Way นะทุกคน มีสัญลักษณ์ติดกัน 5 อันก็รับรางวัลไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แต่เดี๋ยวก่อนพิเศษกว่านั้นครับสำหรับเกมนี้เราสามารถเข้า free spin ได้เลยแบบนี้นะครับผม 3,000 นะฮะ เธอมีสัก 3,000 ไหม เราจะได้มาสาน 3,000 กันไงปาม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  <laughs> โอ้ย อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชม โอเคครับ Midnight Rich Level 1ครับคุณผู้ชมครับ มันจะมีลูกแก้ว 5 สี สีที่ 1 คือเคลียร์กระดานเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ สีที่ 2 นี่ครับ Wild Santa มาแบบนี้คุณผู้ชมครับ โอ้โหเรียบร้อย ไม่มากเท่าไหร่ครับผมไปดูลูก2ดูครับบล็อกมาแบบนี้คุณผู้ชม 2,250 มาไวไปไวคุณผู้ชมครับ โอ้โห super size มาแบบนี้ย้ำไปอีกหนึ่งทีอีก 90 คุณผู้ชม แต่ว่าถึงแม้จะย้ำไปขนาดนี้คุณผู้ชมครับ มันก็ยังไม่เท่า 3,000 ที่เราเสียไปใช่ไหมคุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งตกใจคุณผู้ชมนี่ครับ Lucky Santa มาอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมเห็นหลอดไหมถ้าหลอดเต็มแบบนี้เมื่อไหร่คุณผู้ชมมันจะขึ้นไปเลเวล 2 รอสักครู่คุณผู้ชมครับ นี่ครับคูณ6 Midnight Rich Level 2 แล้วคุณผู้ชมครับ refresh กระดานไปหนึ่งที ไหนมาดูรอบนี้จะคืนทุนหรือเปล่าครับผม Wild Santa มาย้ำให้ผมอีกทีหนึ่งเรียบร้อยโอ้โหยังไม่ถึงคุณผู้ชมครับ ยังไงอีกนิดนึงบล็อกมาคุณผู้ชมครับ เท่าไหร่โอ้โห27,000คุณผู้ชมครับ เรียบร้อยฮะตอนนี้ไหลขึ้นไปเป็น 29,900 ครับคุณผู้ชมครับ ยังไม่จบแค่นั้น super size มาคุณผู้ชมเท่าไหร่ได้มาแค่ 300 แต่ก็ยังดีครับ super size มา 300 ครับผม Lucky Santa มารอบสุดท้าย ยังไงโอ้โหปิดน่ารักเกินว้ายโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้ก็คงจบกันไปแล้วครับ ผมได้มาทั้งหมด 30,304 30,304 ครับคุณผู้ชมครับ มารอบเดียวสุดจริงสุดจัดคุณผู้ชมเป็นไง สุดไหมผมบอกคุณผู้ชมแล้วครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมใหม่ก่อนใครรวดเร็วด้วยระบบสมัครฝากถอนอัตโนมัติ แถมยังมีวงล้อแจกเครดิตฟรีกันไปเลยทุกวันนะครับคุณผู้ชม สามารถ add ไลน์ไปได้ที่ @mgm99you มีแอดนำหน้านะครับสำหรับวันนี้พี่หมูหยองต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ